สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านในทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube Twitter แล้วก็ Clubhouse นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เช้าวันนี้มาดูตลาดกันก่อนเลยนะครับ ดาวโจนส์เมื่อวานนี้ไปต่อไม่รอแล้วนะ บวกไปอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ไปต่อเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เยอรมนีบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ทองคำเป็นอย่างไร ทองคำฟื้นแล้วนะฮะ หลายคนก็เป็นกองแช่งใช่ไหมฮะ ตอนนี้ทองคำฟื้นแล้วนะครับจากเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยยังอยู่ประมาณสักหนึ่งหกแปดศูนย์เนี่ยวันนี้ขึ้นมารวดเดียวเลยนะครับ ล่าสุด หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ละนะครับ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาเกือบๆยี่สิบเหรียญนะครับ น้ำมันดิบเบรนท์นะ หกสิบเอ็ดเหรียญยี่สิบสี่เซนต์ก็ร่วงลงไปเล็กน้อยนะครับ ส่วนทางด้านของตัว Bitcoin นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะ อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน เหรียญด้วยกันนะครับ อืม บวกเล็กน้อยนะ โอเค ทีนี้มาดูประเด็นแรกกันตั้งแต่ในช่วงเย็นๆค่ำๆของเมื่อวานนี้นะครับ อ่า ก็คือทางด้านของความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีนะครับ ระหว่างสองท่านนี้นะก็คือทางด้านของคุณทิมคุกนะครับ จากทางฝั่งของ Apple แล้วก็ Tesla นะครับ คุณอีลอน มัสก์นั่นเองนะครับ คุณวีระสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะฮะ โอเคนะฮะ Apple เมื่อวานนี้เขาก็มีการประกาศเหมือนกันนะครับ ว่าจะมีการสร้างตัวโรงงานจัดเก็บพลังงาน แต่ว่าเป็นพลังงานแบบหมุนเวียนนะ จากแบตเตอรี่ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา และจะว่ากันมาจริงๆ มันก็ไม่ใช่เฉพาะอเมริกาเท่านั้นแหละฮะ คือใหญ่ที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ โดยเบื้องต้นข้อมูลที่เขาเปิดเผยออกมาก็คือจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยได้มากถึง สองร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ per hours นะฮะ อันนี้ก็จะมากพอที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าป้อนให้กับ อันนี้ครับในเชิงเปรียบเทียบนะ ก็คือให้กับทางด้านของครอบครัวเนี่ย เจ็ดพัน บ้านนะครับ หรือว่า เจ็ดพัน ครอบครัวทีเดียว อันนี้ก็ถือว่าเป็นขนาดใหญ่นะครับ เบื้องต้นก็จะอยู่ที่ทางฝั่งของแคลิฟอร์เนียนะครับ แล้วก็จะมีส่วนช่วยในการผลิตกระแสไฟฟ้าที่เอาไว้ใช้กับสำนักงานใหญ่ด้วยนะครับ การออกมาสร้างตัวโรงงานตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ คุณทิมคุกนะครับ ก็บอกไว้ตั้งแต่ในช่วง สองสาม ปีก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ที่บอกว่าอยากจะให้มันเป็น carbon neutral นะครับ ก็คือพยายามจะลดการใช้พลังงานพวกน้ำมันหรือว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เหลือศูนย์นะครับ นะฮะ ภายในช่วงปี สองพันสามสิบ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ภายในระยะเวลา เก้า ปี แต่ว่าที่เขาตั้งเป้าคือตลอด supply chain ของเขาเลยนะครับ ที่จะไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนออกมาเลยนะครับ เพื่อเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ แล้วก็จะเน้นเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดในทุกส่วนเลยนะครับ จุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ คือ Apple เนี่ยเขาเลือกที่จับมือนะครับ แล้วก็มีการใช้แบตเตอรี่ Megapacks ของทางฝั่งของ Tesla นะครับสำหรับการช่างสำหรับการสร้างตัวโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้ารอบนี้นะครับ ซึ่งทางฝั่งของ Tesla เองเนี่ยก่อนหน้านี้เองหลายคนก็จะนึกภาพว่า อ๋อ เขาทำรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้คิดถึงขานี้นะครับ ที่เขาทำธุรกิจตลาดโซล่านะครับ จริงๆเขาเข้ามาตลาดนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ละนะครับ นี่เผลอแป๊บเดียวก็ประมาณเกือบๆห้าปีแล้ว เขาไปซื้อกิจการที่ชื่อว่า Solar City นะครับ ด้วยมูลค่าตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณสัก สองพันหกร้อย ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็คิดเป็นสัดส่วนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะนะฮะตอนที่เขาไปซื้อเมื่อปี สองพันสิบหก เนี่ยหลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ ไปซื้อทำไมนะฮะ แต่ตอนนี้เริ่มเฉลยออกมานะ เป็นการต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ นะฮะ ว่าทางฝั่งของ Tesla เขามองเป็น Ecosystem นะครับ ว่ามันจะมีการสนับสนุนหรือว่า support นะครับ ตัว Business Model ที่เป็นตัวหลักของเขาก็คือตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับ แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะนะครับ ว่า เอ๊ะ สองบริษัทนี้มันจะมีโอกาสพัฒนาไปสู่การเป็นพันธมิตรด้านอื่นๆหรือเปล่านะครับ เพียงแต่ว่าพอไปถามผู้บริหารทั้งสองท่านเนี่ยก็ no comment ครับ ยังไม่ได้คอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้น แต่ก็คงจะคอมเมนต์ไม่ได้จนกว่ามันจะมีในเรื่องของความร่วมมือออกมาจริงๆนะครับ คุณศักดิ์นรินทร์สวัสดีครับพี่อิกสวัสดีครับ คุณกินข้าวกันนะฮะชื่อน่ารักมาก สวัสดีครับ คุณตู่สวัสดีครับ คุณมกนะฮะ คุณเอเวนูบอกว่าความรู้อาหารเสริมตอนเช้าขอบคุณมากนะครับ คุณทิตาพัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะครับนะคะอ่ามาดูกันต่อเลยนะครับ ประเด็นถัดมาครับ เป็นคำเตือนฮะ เป็นคำเตือนจากธนาคารกลางของจีนนะ แต่ก็ไม่ได้ออกมา เป็นจากทางฝั่งของผู้ว่าแบงก์ชาติอะไร ไม่ได้เป็นในรูปแบบลักษณะนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับ ก็ต้องบอกว่าเอาอีกแล้วนะฮะ ระยะหลังดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางฝั่งของจีนเนี่ยก็ออกมาส่งสัญญาณค่อนข้างจะถี่อยู่เหมือนกันนะครับ อย่างล่าสุดในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ จนถึงช่วงเช้าตามเวลาบ้านเราเนี่ยก็มีท่านผู้อำนวยการของธนาคารกลางจีนนะครับ ก็ออกมาเตือน เตือนความเสี่ยงในตลาดหุ้นและตลาดพันธบัตรนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้ในพันธบัตรโดยเฉพาะกลุ่มของหุ้นที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ อันนี้ต้องจับตามองเลยนะครับ น้อยครั้งนะครับที่ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขาจะออกมาประกาศแบบนี้นะครับ แต่ดูเหมือนระยะหลังเนี่ยเริ่มมาถี่ขึ้น ก็ถือว่าเป็นคำเตือนนะครับที่เราต้องฟังนะ ท่านนี้เขาเตือนนะครับว่ามันเริ่มมีความเสี่ยงนะครับในหลายๆมุมนะ ยกตัวอย่างเช่น บ้านในบางเมือง เช่นทางฝั่งของ เมืองฮอตๆเช่นปักกิ่งนะครับ ราคามันก็เริ่มที่จะแพงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เริ่มมีการเก็งกำไรแล้วนะงั้นแนะนำให้จับตามองเลยนะครับ โดยเฉพาะบริษัทขนาดเล็กๆ แล้วก็ขนาดกลางๆที่มีการกู้เงินเยอะๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยฮะกลุ่มประเภทนี้ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็กำลังเผชิญกับความยากลำบาก แล้วก็มีความเสี่ยงที่อาจจะผิดนัดชำระหนี้ อันนี้ถือว่าค่อนข้างสูง แต่ถ้าว่าถอยมาดูภาพใหญ่ๆจะเห็นว่าหนี้สินต่อตัวเลข จี ดี พี ของทางฝั่งของจีนจริงๆก็พุ่งขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อันนี้เป็นตัวเลขในช่วงไตรมาสที่สามของปีที่แล้วนะครับ ที่มีการประกาศออกมา แล้วก็เพิ่มขึ้นจากค่าเฉลี่ยในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย ตอนนั้นเคยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวเลข จี ดี พี อ่า คือเอาง่ายๆ สมมติว่าเรามีรายได้ ร้อย บาทเนี่ยนะฮะ เป็นหนี้อยู่เกือบๆ สามร้อย บาทด้วยกันนะครับ นี่ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นความเสี่ยงนะครับ ต่อทั้งตลาดการเงินนะครับ แล้วก็ตลาดลงทุนด้วยนะครับ รวมไปถึงภาค real sector ด้วยนะครับ อ่า เพราะว่าหนี้มันเยอะเหลือเกินนะ อันนี้เฉพาะหนี้ที่อยู่บนดินด้วยนะ เรายังไม่นับด้วยนะครับ ว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ใต้พรมที่เราไม่รู้หรือเปล่า ถูกไหมฮะ อ่า เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังนะครับ อันนี้ในเมื่อมีคนมาทักแล้วนะครับ เราก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อยนะฮะ อ้าว ทีนี้มาดูครับ อันนี้เป็นภาพของโรงแรม นี่ อ่า คุณช้างนะครับ Good morning นะฮะ โอ้ มาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ อ่า คุณสุพร สวัสดีจ้า มื้อเช้า สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นภาพของโรงแรม Wyndham ครับ เอ่อ ผมไปฟังสัมภาษณ์ของ ซี อี โอ ของ Wyndham Hotels and Resorts ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเชนโรงแรมหรูระดับโลกเลยนะครับ จริงในบ้านเราเขาก็มีธุรกิจอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาทำธุรกิจอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขามองเห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมโรงแรมในตอนนี้สดใสมากขึ้นละนะครับ ถามว่าดูจากไหนเนี่ยก็ดูจากเรื่องของอัตราการเข้าพักนะครับ ที่เพิ่มสูงมากขึ้น และถามว่าไปดูอัตราการเข้าพักล่าสุดนะครับ ถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เลย อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณบวกนะครับ แล้วโค้ดคำพูดของเขาเลยนะครับ เขาบอกว่า สอง สัปดาห์ล่าสุดนะ อัตราการเข้าพักเนี่ยถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วนะครับ และถ้าว่าไปเปรียบเทียบดูนะครับ อัตราการเข้าพักตอนนี้สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปี สองพันสิบเก้า นะครับ เอาง่ายๆคือตอนนี้เนี่ยนะครับ สองพันสิบเก้า คือมันเป็นช่วงก่อนโควิดใช่ไหมครับ นั่นเท่ากับว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเวลาปกติแล้วนะ กลับมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ คือ Wyndham เนี่ยนะครับ เขาก็ถือว่าเป็นเชนโรงแรมหรูระดับโลกหลายๆแบรนด์เลยนะครับ ที่ ที่เขาบริหารจัดการกันอยู่นะครับ เช่น Ramada เนี่ยเริ่มคุ้นใช่ไหมครับ เนี่ยบ้านเรามีนะครับ อ่า แล้วก็จะมีทางด้านของ Days Inn American American Inn หรือเปล่าฮะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ Super eight Hawthorn Suites นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างของโรงแรมที่อยู่ในเครือของเขานะครับ แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะเชนโรงแรมเท่านั้นที่ยอด occupancy rate ดีนะครับ พอไปดูทางด้านของ Airbnb เนี่ย จริงๆเขาก็ยอดจองในการเข้าพักเนี่ยก็เพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยทางด้านของคุณแบลเลติเนี่ยซึ่งก็เป็น ซี อี โอ นะฮะของ Wyndham เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆไม่เป็นไรนะ จริงๆมันดีทั้งอุตสาหกรรมไม่ใช่เฉพาะทางฝั่งของโรงแรมเท่านั้นนะครับ แต่ว่าบ้านบ้งบ้านช่งบ้านเช่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดีตามไปด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า มันไม่แปลกหรอกเพราะว่าในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยตอนนี้มันเหมือนคนมันอั้นนะคนมันอั้นแล้วคนก็อยากจะเดินทางในการท่องเที่ยวนะนะครับแล้วพอทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายนะครับเริ่มมีการฉีดวัคซีนวัคซีนอะไรต่างๆนะครับคนก็กล้าที่จะเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับงั้นอัตราการเข้าพักมันก็เลยสูงมากขึ้นแล้วการที่ Airbnb เนี่ยมียอดการเข้าพักที่เพิ่มมากขึ้นถามว่ามันเป็นปัญหาอะไรไหมจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของ Wyndham เขาบอกไม่เป็นปัญหานะฮะลูกค้ามันคนละกลุ่มมันไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วก็ไม่กลัวการแข่งขันด้วยนะฮะที่การแข่งขันมันอาจจะสูงมากขึ้นหรือเปล่าในอนาคตก็บอกว่ามันคนละกลุ่มนะฮะอย่างกลุ่มของ Wyndham หรือว่าโรงแรมเชนดังๆเนี่ยนะครับไปดูแล้วล่าสุดนะยอดจองส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสมาชิกในครอบครัวแล้วก็จะเป็นนักธุรกิจด้วยนะครับที่เน้นอยากเข้าพักโรงแรมหรูๆแล้วราคามันถูกลงมาหน่อยเนี่ยนะฮะแล้วข้อสังเกตคือช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่การเข้าพักจะอยู่ที่น้อยกว่าสองคืนคือเอาง่ายๆก็ประมาณสักหนึ่งคืนสองวันหนึ่งคืนอะไรทำนองนี้นะฮะสิ่งที่ถือว่าเป็นข้อเรียกร้องของบรรดาเชนโรงแรมยักษ์ใหญ่นะครับเท่าที่ซาวเสียงมานะครับหลายๆเจ้าพูดตรงกันเลยนะครับขอ ขอวัคซีนพาสปอร์ตนะครับคือถ้ามีเนี่ยมันจะช่วยทำให้การท่องเที่ยวมันง่ายนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นคนก็จะมั่นใจในเรื่องของการเดินทางมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับนะฮะก็วันก่อนผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหารจาก Minor International ก็พูดเสียงคล้ายๆกันนะครับที่ในแง่ของตัวอัตราการเข้าพักเนี่ยนี่ก็เพิ่มมากขึ้นละนะครับแล้วถ้าเป็นในแง่ของความมั่นใจในการเดินทางนี่ก็มาแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการฉีดวัคซีนนะครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนและมันขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละครับวัคซีนพาสปอร์ตคือถ้าสมมติว่าเริ่มมีการใช้นะครับแล้วนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องมีการกักตัวนะถ้าสมมติว่ามันมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนต่างๆถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็สามารถเดินทางไปไหนมาไหนมาได้เนี่ยนะครับก็จะทำให้อุตสาหกรรมนี้มันไปต่อได้นะครับและภาพที่เราเห็นก็คือว่าบริษัทที่เป็นโรงแรมเชนดังๆยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะเขามีสายป่านที่ค่อนข้างยาวแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการลดต้นทุนไปเยอะเลยนะครับจากเดิมเนี่ยจะต้องมีการ break even เนี่ยจะต้องมี occupancy rate อัตราการเข้าพักเนี่ยอาจจะต้องสูงถึงประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทางด้านของเชนยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็มีการลดต้นทุนไปเยอะเพราะฉะนั้น occupancy rate สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอที่จะเห็นกำไรในเชิงของ อี บิท ดา ได้แล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีแต่ว่าตัวที่น่าเป็นห่วงเนี่ยครับก็อาจจะเป็นผู้ประกอบการขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมๆนะครับขนาดเล็กนะฮะที่อาจจะต้องมีการบริหารจัดการให้ดีให้มันรอดพ้นในช่วงเวลาที่มันยากลำบากแบบนี้นะครับถ้ารอดพ้นไปได้แน่นอนนะครับแสงสว่างก็รอคอยเราอยู่นะครับโอเคทักทายทุกท่านด้วยนะครับคุณสมจินสวัสดีครับคุณอิกนะครับนะฮะแล้วก็คุณแวนสวัสดีครับนะฮะคุณอารูนนะครับจีนกำลังเผชิญกับสถานะ The Big Short แบบซ่อนอยู่ใต้พรมนะครับโอเคก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับคุณเอเวนูบอกว่าเพิ่งจะลงทุนกองจีนเข้าไปนะครับจริงๆว่าลงทุนได้แหละคือยังไม่ต้องกังวลอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็ร่วงลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการลงทุน แบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องลงทุนระยะยาวหน่อยเพื่อทนกับความเสี่ยงระยะสั้นที่มันอาจจะผันผวนนะครับที่มันขึ้นขึ้นลงลงใจมันก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมกันไปนะครับแต่ถ้าลงทุนระยะยาวผ่านพ้นในช่วงเวลาที่มันแบบขึ้นขึ้นลงลงตรงนี้ได้เนี่ยนะครับอ่ามันก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับนะฮะแล้วการที่จะได้รับผลตอบแทนระยะยาวๆเนี่ยมันก็จะคงจะดีแล้วก็มีความยั่งยืนมากขึ้นด้วยนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมทุกช่องทางนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยถ้าชื่นชอบยังไง YouTube Subscribe กดกระดิ่งนะครับถ้าเป็น Twitter ก็ฝากรีทวิตกันด้วยนะครับนะ Clubhouse ทักทายทุกท่านยามเช้าด้วยนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับขอ ให้เป็นเช้าที่ดีสำหรับทุกท่านแล้วก็ท่านไหนที่ลงทุนอยู่ก็ขอให้ได้กำไรกันทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ผมอิก บรรพตนะครับจากเพจถามอีกกับอิกครับสวัสดีครับ